สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับ channel ของจีจี้นะคะ วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์มาก เงิน 1,300ที่เราซื้อวิกไปหมดแล้ว วันนี้เราสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วใช่ไหมว่า คลิปหน้าเราจะมาเปิดกลุ่มวิกรีวิววิกที่เราสั่งมาจากใน Lazada เอ่ยใน IG เอ่ยใน Facebook เอ่ย IG ก็พิมพ์ไปคำว่าแอนวิก ใน Facebook ก็แอนวิกนะคะ ใน LINE ก็มีนะจ๊ะ ใน LINE เป็นวิกผสมผสานของสีรุ้งนะจ๊ะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ใน Lazada ก็วิกผมทอมือนะจ๊ะ ก็ทักไปเลยจ้ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะจ๊ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากติดออนไลน์มาก เรียนออนไลน์ โควิดก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยจากวิก ซึ่งเราจะบอกไว้ก่อนว่าวิกเรามีแค่ 2 อันจ้ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาวิกอันเก่าก่อนนะ ที่เราสั่งมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว ที่เราแพ็คใส่ถุงไว้นะจ๊ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 1,300นะจ๊ะ ถามว่าเราเอาเงินมาจากไหนนะจ๊ะ เล่นเกมจ้ะ ทุกคน add ไปในไลน์ @103J นะคะ อายุประมาณ 14 ปีขึ้นไปนะคะเขาจะเล่นได้นะจ๊ะ ก็เราก็ได้ซื้อวิกนี้ 1,300จ้า อ่ะ วิกตัวนี้ก็จะเป็นวิกเก่า ซึ่ง ข้อเสียของวิกยาวก็คือมันจะพันกันเร็ว แล้วก็มันก็จะมีหวีของเขาใช่ไหม เวลาเราใช้หวีพลาสติก มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ฝากถึงกระเทยอีกทุกคนนะคะ หรือผู้หญิงชะนีอะไรนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น 1,300นะจ๊ะนี่ อ่ะ รุ่นของเขาก็ SP นี่ 29นะจ๊ะ ส่งมาจากจีนนะจ๊ะ แต่เราสั่งจากใน IG นะจ๊ะนี่ ดู อ่ะ โฟกัสสิ โฟกัสไหมอ่ะ เอาไม่โฟกัสช่างมันนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลยนะจ๊ะ นี่ทุกคน แล้วก็จะเปิดออกมา มันก็จะเป็นประมาณตะข่ายคลุมอยู่นะ โอ้ ก็คือเลิศ นี่ โอ๊ย ทุกคนเห็นตะข่ายไหม นี่ตะข่ายตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่นะ นี่ตัวนี้ เออ นี่มันจะเป็นตะข่ายคลุมผมนะจ๊ะ ไม่ให้ผมเราแบบร่วง ไม่ให้ผมเราพันกัน อ่ะ นี่ มันก็จะแบบว่ายุ่งๆหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชม นี่จ้าก็จะเป็นแบบนี้ วิกยาวค่ะ มันไม่พันกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาหวีก่อน อ่ะนี่ อันนี้จะเป็นหวีของวิกเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนเลยเป็นหวีของวิกเท่านั้น ทุกคนคือมันนุ่มมากมันแบบมันหวีง่ายดูนะ เหมือนผมพี่หญิงเลยอ่ะ ดูนี่อ่ะมันก็จะพันๆนิดนึงก็ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่ ได้แล้วแบบนี้โอเค วิกตัวนี้ก็จะเป็นวิกยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สะดือนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเป็นของ SMS ของ CVNU แบรนด์ของ SP29 นะจ๊ะเป็นแบรนด์ของจีนเลย นี่ ทุกคนค่ะมันก็จะมีแบบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนี่แบบนี้นะจ๊ะแบบ ตะขอนะจ๊ะเพื่อจะแบบ คล้องแบบอย่างนี้นะแล้วก็เราก็ซุบหัวเราเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะ จะขอไปเลยเพื่อจะให้ วิกตัวนี้มันแน่นกับ ศีรษะเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูเดี๋ยวเราขอไปจัดทรงก่อนนะ อันนี้ท่านผู้ชมก็ได้แล้วนะจ๊ะก็จะเป็นแบบ ซึ่งมันจะเป็นผมตรงนะคะกูอยากได้ผมลอนมันไม่เหมาะสมกับหัวเราอะหัวเรามันเป็นหมูค่ะอะ flashlight วันนี้ฝนตกไหมเอ่ย รอดูกันนะเอ่ยนะ เหมือนทุกคนว่าเราเหมือนอะไรนะดาวขมิ้นปะ เหมือนปลาดาวขมิ้นอะ มันก็จะมีอะไรที่พันๆกันหน่อยนะคะก็อย่าใจร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นไหมปลอม นี่ประมาณนี้อ่ะ กรุบกรีบอันนี้ ทุกคนคะกดไลค์ให้ช่องเรานะคะดูแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะ ดูให้จบคลิปนะจ๊ะไม่งั้นสปอนเซอร์จะไม่เข้าหรือเราจะไม่ได้เงินเดือนจาก YouTube นะจ๊ะ นี่เอ้า กูมารีวิวหรือกูมาเมาส์มอยเนี่ย อันนี้คือปังอะอย่างนี้ก็ได้ปะนี่ อะอย่างนี้คือได้กูไม่กลัวมันพันซื้อใหม่ได้จ้ะ มีผมสั้นจะถูกกว่าผมยาวไหมเอ่ย ก็ถูกกว่านะมีผมยาวก็ถ้าจะเป็นวิก ตาข่ายก็จะประมาณพันกว่า อันนี้เป็นวิก ทอมือนะจ๊ะก็จะ1,300กว่า1,300 1,300นิดนิดนี่แหละ10กว่าบาทนี่1,300 1,031 บาทนี่แหละนะ ค่าส่งนะจ๊ะค่าส่งประมาณรวมค่าส่งด้วยนะประมาณ10 บาทปะค่าส่ง ถ้ารวมค่าส่งก็ 1,300 บาทเป๊ะๆเลยจ้ะอ่ะ จะจัดส่งอะไรได้หมดจะรีดได้ จะหวีอันนี้หวีก็ได้นี่เอากิ๊บมาปักอย่างนี้ก็ได้แบบ รวบตึงก็ได้นะแต่กูเป็นกระเทยหน่อย มันก็จะโป๊ะนิดนึงนะจ๊ะเนื่องจากเรานี่ตัวนี้นี่เห็นไหม เวลาเราแบบนี้มันเวลาเรามัดรวมนี่ ตรงนี้มันจะไม่เหมือนผมผู้หญิงป้ามันจะเป็นแบบผมชายห่านนะ อ่ะตัวนี้คือปัง เราก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเราติดเกม Free Fire มากอีดอกถ้ากูไม่มีเกม Free Fire คือกูไม่มีชีวิตอยู่แล้ว นี่อ่ะคือปังได้นะ ถอดออกเลยจ้ะเก็บเลยจ้ะ นี่อ่ะ เวลาเก็บนะคะท่านผู้ชมนี่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เนี่ย หนังศีรษะมีจริงนะบอกไว้ก่อนพับตรงหนังศีรษะเลย ทุกคนเห็นแล้วก็แบบนี่อย่างนี้ มันเป็นแบบนี้นะโอเคอัดได้ แล้วทุกคนก็แบบจริงๆอย่างนี้เพราะตรงนี้มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะพันกันหน่อยเพราะว่ากูไม่ได้สั่งของแท้มา คือกูไม่มีงบไง เราแค่ได้เงินเดือนจาก YouTube มาครั้งเดียวเองนะก็ประมาณ ทำประมาณเดือนกว่าๆแล้วปะ นี่ทุกคนครอบอย่างนี้เลยนี่ อุ้ยฝนตกอ่ะไม่ตกหรอกอ่ะนี่ครอบอย่างนี้ทุกคนจะเห็นตะข่ายแบบนี้ใช่ปะนี่ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยนี่ไงอ่ะ นี่ได้แล้ว อ่ะง่ายๆนี่เสร็จแล้วง่ายๆอ่ะท่านผู้ชมเสร็จแล้วง่ายๆเอง เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บก่อนนะ อ่ะทุกคนเราก็เก็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนเราไหมเหมือนฟ้าร้องอ่ะ อย่างนี้นะจ๊ะนี่ แบบนี้เลยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราเก็บเข้าตู้อีดอกทุกคนมึงดูนี่นะแป๊บหนึ่ง มึงดูตู้กูที่กูจะเก็บไว้กูจะเก็บเข้าไปในนี้เลยนี่เข้าไปเลยจ้ะนี่เข้าไปอย่างนี้ ซึ่งกูไม่มีงบซื้อตู้ไง ตู้กูทะรุทะรังมากเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างนี้เป็นวิกปลอมวิกผมสั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะ มาติดตามชีวิตน้องอีกต่อไปในคลิปอีกต่อไปนะจ๊ะ ถ้าไลค์นี้ถึงเราก็ โอ๊ย เราขอแค่7ไลค์พอเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อจะแบบว่ามีสปอนเซอร์เข้า มีโฆษณาเข้าถ้ามีโฆษณาเข้านะจ๊ะก็อย่ากดข้ามนะจ๊ะก็ดูไปเลยค่ะเพราะว่ามันหารายได้ให้เราด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ถ้าผู้ติดตามเราถึง100เราก็จะมาแจกวิกนะจ๊ะ2คนนั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งวิกแบบลายตรงจากแบบ จากกรุงเทพนะจ๊ะแบบจากไทยนี่แหละแบบวิกผมสั้น2อันเลยจ้ะ จะเป็นผมสั้นแบบแค่นี้แล้วก็ผมสั้นแบบบ่าไหล่นะจ๊ะถ้าอยากได้นะคะก็ ทักแชทมาเลยจ้ะหรือจะคอมเมนต์ใน ช่องคลิปนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มเองนะจ๊ะถ้ามีคนคอมเมนต์แค่2คนอะ คอมเมนต์แค่2คนเราก็จะให้2คนนั้นเลยนะจ๊ะผู้โชคดีนะจ๊ะ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนค่ะช่อง MARK KI CHANEL ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืม ติด ก็อย่าลืมติดตามผมงาม ก็อย่าลืมติดตามผลงานของวิกผมสั้นต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนแบบ เดียวดายเลยนะคะ ถ้าไลค์ถึง7ไลค์เพื่อทุกคนขอไลค์เถอะค่ะ7ไลค์ก็พอ คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะแบบให้ทำคอมเมนต์ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง MARK KI CHANEL นะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเดี๋ยว จะลงคลิปพรุ่งนี้เลยนะคะ บ๊ายบายจ้า อ่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกล้อง